ส่วนน้องเนยกับน้องเชอรี่ก็ยังอยู่นะครับยันคู่สุดท้ายครับยกที่หนึ่งครับคู่เอกของรายการศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์ในสัปดาห์นี้
คู่ไฮไลท์ ต่างศึกต่างสาย กุมารดอย ปีที่แล้วก็ถือว่ามีลุ้นนักมวยไทยยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ ของเวทีมวยราชดำเนินด้วยนะครับ
เสาโทก็ด้วยครับ
อ่าแต่ว่าเสร็จเสาโท
ครับ เสาโทนี้เป็นนักมวยยอดเยี่ยมของราชดำเนิน
ครับ
อืม แม่ก็มี มีอะไรคาใจกันหลายอย่างครับมวยคู่นี้ครับสะสางซะสะสางคิดบัญชีแค้นกันเลยครับ
นี่ครับกุมารดอย นอกจากชกมวยแล้วนะครับก็อาชีพเสริม ทำไร่ทำนา เลี้ยงควาย
ครับ
<laughs> ทำสวนเนี่ยเรียกว่าช่วยพ่อตาทำงานแบบแหน่
อ่า อ่า
ขยันขันแข็งมากครับกุมารดอยต้องเอาใจต้องเอาใจพ่อตาหน่อย
เอาแน่นอนแหละครับ เอ อ ไม่งั้นล่ะ ไม่ได้ลูกสาวเขาอะครับอะไรทำได้ก็ต้องทำแหละครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาน้องๆนักมวยหลายคนเลยนะครับก็ผันตัวเองไปทำอาชีพอย่างอื่นนะ หลายคนเหมือนกันครับบางคนก็ ชักจะติดใจอาชีพอื่นไม่กลับมาชกมวยก็มีเหมือนกัน
เพราะว่ามวยในระบบเปิดยังไม่เริ่มทำการแข่งขัน
ครับ
เพราะว่ามีแต่ในระบบปิดนะครับมีรายการมวยทีวีแล้วก็มวยออนไลน์ ถ้าหากว่าระบบเปิดนี่เปิดขึ้นเมื่อไหร่เชื่อว่านักมวยหลายๆคนคงจะได้กลับคืนสังเวียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมโอ้ยโอ้โหเนี่ยครับหลุดไม่ได้ครับ โอ้วันนี้มานิ่งมากครับกุมารดอยครับ ฮุกซ้ายครับ ไปหลุดไปหลวมครับเสาโทครับ พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับอายุห่างกันสามปีครับกุมารดอยยี่สิบหกเสาโทยี่สิบสาม เอาเตะขวาไปเอา
โอ้ย ไปปลายหมัดแม่จังหวะนี้เสียหลักล้มลงไปด้วยครับ
อืม อืมจังหวะถอยนะครับ โอ้โห เอาละครับโดนลูบคมไปสองครั้งแล้วนะครับยอดมวยราชดำเนินในปีที่ผ่านมาครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้ทีมเชียร์นี่ใจหายวาบเลยครับ เสียโดมเนี่ยโอ้ยเอามือโทบหน้าอกเลยครับ <laughs> แม่นึกว่าไปซะแล้วครับแต่ว่า โดนไปปลายหมัดนะครับแล้วก็ยกการบังไว้ได้ทัน ขวามาครับออกแข้งขวาสวย
ขยับทีขวาครับกุมารดอยครับ สัญญาณในความมันนี่มาเร็วเหลือเกินครับ เตะขวาครับ เอาละครับเข้าสู่ในช่วงสิบวินาทีสุดท้ายครับ นี่มีสัญญาณเตือนเหมือนมวยสากลชิงแชมป์โลกเลยครับ ขยับเอาฮุกซ้ายขวาครับโอ้ย เสียวแวบเลยครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาเสียวกันต่อฮะดูภาพช้าๆในยกที่ผ่านมาครับ มีจังหวะหวาดเสียวเยอะเหลือเกินครับเนี่ยครับแข้งขวาหลุดหลุดปุ๊บโดนฮุกซ้ายตามด้วยแข้งขวาแม่ปลายปลายเท้า ดูอีกหนึ่งจังหวะครับแข้งขวาไปแล้วฮุกซ้ายเป็นจังหวะเสียหลักด้วยครับจังหวะถอยของเสาโทครับ แต่ก็เล่นเอากองเชียร์นี่แม่ใจนี่ตกไปตะตุ่มเลยครับ จังหวะนี้เตะขวาเบาๆขอบพระคุณผู้สนับสนุนครับ อิงโคเครื่องมือสารพัดช่างเคียงข้างทุกงานช่างนะครับนำเข้าและจะจำหน่ายโดยบริษัท All Tool and Equipment จำกัด เครื่องดื่มสมุนไพรวาซี่อุดมไปด้วยส่วนผสมของสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา สิบเอ็ด ชนิดดีต่อร่างกาย ดื่มวาซี่ปรับสมดุลทางร่างกายดื่มทุกวันดีต่อสุขภาพทุกวัน
อย่าลืมนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจนักมวยที่ท่านเชียร์นะครับ คู่นี้เชียร์แดงก็พิมพ์ เอ ห้า เชียร์น้ำเงินก็พิมพ์ บี ห้า ครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่หกเก้า สี่เก้าสี่สี่ ค่าบริการครั้งละห้าบาทนะครับจะมีการประกาศผลในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ ทุกสายตาจับจ้องครับ อาวุธ หลากหลายครับ สมองมวยดีทั้งคู่ครับ การแก้เกมการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีดีทั้งคู่ด้วย ถีบขวาครับเสาโท แม่จะเตะพับในครับโอ้โดนแข้งขวาครับ โอ้หลุดไม่ได้เลยครับเสาโทครับโอ้ยเอาละครับแข้งแรกแข้งเอาเจาะมาอีกทีนะเจาะมาขวาครับโอ้ชิงออกก่อนครับเสาโท
ลูกหนักลูกแรงนะครับอยู่ที่กุมารดอย แต่ว่าลูกพลิ้วลูกเชิงลีลา ไอ คิว ครับเสาโทครับโอ้โหลูกนี้แม่ฟาดกลับหลังครับบังไว้ทันครับ แม่เกือบไปแล้วเหมือนกันครับมีลูกฟาดกลับหลังด้วยครับกุมารดอย
อืม
มัดหูกซ้ายแข้งขวาคืนมาแม่เป็นมวยที่ต่อยกันได้สนุกครับมวยคู่คู่เอกวันนี้
ครับ อาวุธหลากหลายครับเนี่ยครับผลัดกันเดินผลัดกันถอยครับ แข้งซ้ายมา เสาโทก็พยายามระวังหมัดนะครับระวังหมัดกุมารดอยครับโอ้ย กุมารดอยนี่ หมัดนี่ก็เป็นเครื่องหมายการค้าของเขาอีกโอ้ยเตะหลุดครับ เจอแข้งซ้ายครับ
หล่นมาหลายรายแล้วนะครับ แต่ว่าเสาโทไม่ใช่รับอย่างเดียว ประเภทคิดบวกครับคิดบวกมีบวกหมัดขวาด้วย ก็ไม่แน่นะครับหาจังหวะดีๆเน้นๆอาจจะทำให้กุมารดอยนั้นมีปัญหาก็ได้นะครับถีบซ้ายยันไว้ กุมารดอยบีบเกมขยับเข้าหาช้าๆหมัดหมัดไปแล้วหมัดไปแล้วครับออกหมัดแล้วหวาดเสียวทุกที
โดนแข้งซ้ายเอาหมัดขวาครับชิงออกก่อนครับเตะซ้ายแทงเข่าซ้ายครับ โอ้จะพลิกมาอยู่เหลี่ยมนอกซะหน่อยครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางนะครับแยกออกมาครับ โอ้มวยคู่นี้นี่ดูแล้วสนุกไปด้วยครับ ดูวิธีชกของนักมวยทั้งคู่ครับ
เข้ม เข้มข้นระทึกใจครับ ดูวิธีการคิดวิธีชก ในการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันน่าดูครับคู่นี้ เสาโทพยายามจะรีแลกซ์นะครับ มีจังหวะก็ถีบซ้ายยันไว้อีก
ร้อยสิบเก้าปอนด์ครับวันนี้แม่โอ้ยได้มา โอ้นี่กลางตำรารับไม่ทันเลยครับโอ้โห โอ้โห สุดๆเลยครับ พักกันก่อนครับเดี๋ยวมาสนุกกันต่อครับ ก็สมราคามวยเงินแสนแหละครับทั้งกุมารดอยแล้วก็เสาโทครับเนี่ยครับจังหวะลูกติดตามของเสาเอกอ่าขอไปครับลูกติดตามของกุมารดอยครับ วินาทีทองดีมากครับมีลูกติดตามครับไม่ใช่หนึ่งสองแล้วหยุด
เอาละมีทีมเชียร์อยู่ที่มุมนะครับเป็นเพื่อนๆนักมวยนะครับ
ครับ ครับครับนี่ส่วนน้องเนยกับน้องเชอรี่ก็น่าติดตามเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวคุณป๋องขอลายเซ็นด้วยนะครับ
ครับผม
อขอขอเบอร์หรือขอลายเซ็นดี
เอ่อ น่าติดตามทั้งหมดแหละครับทั้งยกที่สามของมวยคู่นี้แล้วก็น้องเนยกับน้องเชอรี่ครับโอ้ยเตะสูงไปหน่อยครับล้มลงไป
โอ้ นี่นะครับชั้นเชิงเหลี่ยมตัวของเสาโทครับ แชมเปี้ยนไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับนี่ ปรับเกม แม่เขาไม่ได้มวยกลัวหมัดนะครับเสาโท ยกการสูงป้องกันตัวไว้ครับเดินเสียบเข่าเอา เสาแหมแต่ว่าอย่าลองของอย่าลองของ อย่าลองของนะครับเสาโท หลับได้เลยนะครับ
กรรมการแยกมาครับไพฑูรย์กบกลางครับ เข้มข้นครับเข้มข้นครับเตะขวาครับยกสายบางครับกุมารดอย เตะขาครับ ซ้ายครับกุมารดอยเสาโทขยับแม่จะไปแทงจะไปแทงครับตีเข่าขวายัดขวาไป ตีขวาครับเทเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ ชิงจังหวะครับวาวแข้งขวา พยายามจะบีบเกมเหมือนกันครับเสาโทไม่ใช่ตั้งรับอย่างเดียวฟันศอกขวา เอาวงในดึงลูกตัวมาตี หักตีกรรมการบอกตีได้ตีไปตีได้ตีไปครับไม่แยกไม่แยกจังหวะนี้ครับ
เดินต่อครับเสาโทครับ ถีบซ้ายครับกุมารดอยเตะหลุดครับเจอแข้งซ้ายครับเตะซ้ายบวกศอกขวาครับ แทงเข่าซ้ายสายราคาไว้ครับเอาเฮ้ยแม่เขี่ยขาหน้านิดเดียวครับ
ต่อยได้สมราคาครับมวยคู่เอกวันนี้ เมื่อนัดที่แล้ว เสาเอกเพชรสมานชิงจังหวะกันครับไม่ดูเดือดไม่เข้มข้นแบบนี้แต่ว่าระทึกใจคู่นี้ระทึกใจครับเดือดด้วยครับเอา กรบาด แต่ตีไม่ได้ครับ
โอ้แรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับเสาโท เสาโทเดินต่อครับโอ้ยถีบขวาครับถีบเท้าหลังครับ กุมารดอยเตะซ้ายเจอขวาโต้ เดินเร็วขึ้นครับอาเข่าครับแถมด้วยแข้ง
มาเอาบวก บาดเป็นบาดเดินบ้างแล้วครับเสาโท หักลงบ้างแต่ว่าลูกนี้ครับกุมารดอย ตั้งขาหน้าเอาไว้ ชิงเป็นฝ่ายเดินบ้างครับเสาโท
ขยับเข้าไปครับ เตะขวาครับเสาโท โอ้ยประสานแข้งครับแหมเซเล็กน้อยครับเสาโทเสาโทขยับหมัดขวาครับเตะแทงเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายโต้ ดันออกเตะหลุดเจอแข้งขวาครับศอกขวาคืน
โอ้โหดูคู่นี้ ทันกันจริงๆครับแข้งซ้ายเอาเสาโทดับเดินแล้ว ตี ไก่ครับ แหม ตื่นเต้นจริงๆครับมวยคู่เอกวันนี้แฟนๆเห็นเป็นอย่างไรครับเชียร์ฝ่ายไหน อ้าวแข้งซ้ายแข้งขวามา
แข้งขวาครับซ้ายโต้ครับขวาอีกทีหนึ่งซ้ายหลุดตีเข่าขวาครับเข่าซ้ายโต้มา บิดบิดเข้ามุมกรรมการไพฑูรย์ครับแยกออกมาครับ หมดยกที่สามครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับพักอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา ดูภาพช้าครับ เจาะขาไปก่อน ไม่จะเดินเข้ามาครับโดนแข้งของกุมารดอยครับ เนี่ยครับความหลากหลายของอาวุธของมวยคู่นี้นะครับ มีทั้งหมัดเท้าเข่าศอกครบครับทำให้เกมการแข่งขันออกมาสนุกครับคนดูก็สนุกด้วยครับ
แม่ถือว่าเป็นการบ้านข้อใหญ่ของเสาโทครับ จะพลิกเกมยังไงดีเพราะว่าลูกหนักลูกแรงนะกุมารดอยวันนี้ออกแน่นแน่นดีเหลือเกินครับ
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับอย่างคู่ขี้สูสีครับ เหลือเวลาอยู่สองยกนะครับยกที่สี่ครับ กุมารดอยเพชรเจริญวิทย์มุมแดงครับเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมน้ำเงินครับ พยายามเดินเปิดเกมเข้าหาครับ
ทีมงานบอกลุยแล้วครับ เสดมหาดใหญ่ทีมงาน บอกสั่งลุยต้องลุยแล้วครับ ตี คิดเร็วทำให้เร็ว ตีตียังไม่ชัดเจนนักครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าเกมคู่ขี้สูสีนี่ครับ มวยเดินจะได้เปรียบนะครับแข้งซ้ายซ้ายโดนเข่าลอยเอาตีได้ไหม ตีไม่ได้ครับ ต้องเร็วขึ้นอีกนิดนึงครับเสาโท ออกอาวุธยังขาดขาดเกินเกินอยู่ อ้าวซ้ายได้โลย
ขยับเข้าไปครับ โอ้แข้งซ้ายครับแม่เลือดกำเดาไหลแล้วนะครับกุมารดอยโอ้ยแทงขวาครับ เตะซ้ายครับ หมัดขวาของเสาโทเจอเข่าซ้ายของกุมารดอยครับเนี่ยครับแกแทงราคาครับกุมารดอยเอาละครับพยายามตีครับแต่ว่าโอ้ตั้งขาซ้ายตั้งขาขวาครับ เดินต่อครับเสาโทครับเกมเข้มข้นเหลือเกินครับ
มาแล้วครับกองเชียร์มาแล้วเสาโท ตีแม่กุมารดอยยกเข่ากันไว้ได้สวยครับ กุมารดอยแม่ระดับนี้แล้วไม่มีลูกตกใจครับ อาศัยคืนเนื้อเนื้อ นิ่งเหลือเกินครับวันนี้กุมารดอยแข้งซ้าย โดนเข่าลอยไม่ชัดอีกตีชัดไหม ไม่ชัดครับดูดีอย่างนี้ไม่ชัด
กรรมการแยกครับเดินต่อครับเสาโทครับ ขยับ ขยับ แม่พลิ้วมาโอ้ยหมัดเตะซ้ายขวาโต้ครับแข้งซ้ายไปโอ้ยเตะซ้ายไปสองดอกครับ แทงเข่าขวาครับเข่าขวาคืนมาครับและยกซ้ายบังครับ กรรมการไพฑูรย์ครับแยกออกมาครับ
เร่งเต็มที่แล้วครับเสาโท โดนทีไปเต็มอีก กุมารดอยแม่สลับขามีหอกแข้งซ้ายครับ อ๋อมีมัดเอาเอา
โอ้ย
ได้มัดเสี่ยงมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาโดนคืนขวาคืนมาอีก
โอ้แกก็ยังเตะได้ครับโอ้ยแม่ดึงหลบเกือบไม่พ้นครับ โยนเข่าขวาครับ ตีเข่าซ้ายครับกุมารดอยครับกรรมการแยก
ยังทำไม่ต่อเนื่องครับเสาโท นี่ครับโอ้ยกุมารดอยลูกแก้ลูกกันครับแม่ชัดครับซ้ายซ้าย ซ้ายเอาละมัดมัดมาแล้วมัดแล้วเอาโอ้โดนคืนเหมือนกัน
โอ้ แม่ไปจบที่จบที่หมัดขวาครับของกุมารดอยครับเสาโทเดินต่อครับ ชวนทะเลาะชวนแล้วแม่ต่างคนต่างเบือดอ้าวโดนเตะตูดไปทีนึง อ้าวสิบวินาทีสุดท้ายครับปลายยกสี่ครับ
เร่งอีกชุดไงเสาโท ได้ไหม ไม่ได้หมดยกพอดี
ดูครับแทงซ้ายละคาครับ ทำให้เสาโทก็ตีลำบาก เสียโดมหัดใหญ่ครับ เสียโดมหัดใหญ่บอกว่าเอาไปหนึ่งแสนครับ ค่านมลูกหนึ่งแสนให้กับเสาโทครับ
อ่ะดูว่าเสาโท จะทำอย่างไรครับในช่วงเวลาที่เหลืออีกสามนาที
ส่วนครับ
เวลาเวลาต้องถือว่าพอนะครับสามนาที
พอโอ้พอครับส่วนมาลัยทองศักดิ์เทวันครับว่าที่พ่อตาก็บอกว่าเอาลูกสาวไปเลย
เอาไปหนึ่งคน
<laughs> สนุกแล้วครับ
<laughs> อ่า
มีเป้าหมายแตกต่างกันครับทั้งคู่
อ่า
แข้งซ้ายหน้าครับมัดหนึ่งสองสามครับศอกขวาไม่ถึง
เล่งแล้วครับเสาโท ไม่ใช่มวยว่าโหลูกนี้กะเอาให้คอขาดมาเลย
โอ้ย อืมแม่จะต่อยครับจะต่อยโดนเตะครับ เอาเตะมาเตะบนก็เตะล่างครับซ้ายนี้หลุด ขยับเข้าไปครับโอ้ยศอกครับศอกครับเอาละครับโดนศอกซ้ายนะฮะกุมารดอยเอาเตะซ้ายหลุดครับเสาโท เข้ามุมอับครับหมัดขวาไม่โดน แข้งซ้ายของกุมารดอยครับ ขยับเข้ามาครับเตะซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายโอ้ยสามแข้งเตะหลุดครับโอ้ยมีหมัดเหวี่ยง โอ้โดนไม่เต็มครับหมัดนี้ครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับแยกออกมาครับ ขยับเดิน
จะมีอีกสักชุดหรือเปล่าเสาโท คู่แฝดจากเมืองนนท์ครับ โอ้โหบวก กุมารดอยวันนี้มาแน่นเหลือเกินครับดูครับแน่นมากครับออกอาวุธ บาดเสียงแล้วเสาโท ไม่เอาซะแล้วครับเสาโท ยอมแล้วครับ หลังจากที่บู๊กันมาเกือบเกือบจะห้ายกเต็มๆพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับ วันนี้ต้องเรียกว่ากุมารดอยนั้นมาแน่นมากครับอาวุธดุดันเหี้ยมเกรียม มาทั้งรุกทั้งรับ กรรมการก็ไม่เร่งแล้วนะครับเพราะว่านักมวยนั้นก็ รับสารภาพกันหมดแล้วครับ อีกสักชุดอีกสักชุดเอาอีกสักชุดหนึ่งอีกสักชุดหนึ่งเอา มาเอาต่อยต่อยโอ้ยเตะไม่แน่เอาเอาเอาโดนโดนไป
โอ้โหเนี่ยครับไม่ยอมครับแล้วก็เข้ามากอดก่อนครับกุมารดอย
เอา เออ
โอ้เมื่อสักครู่นี่แกหยุดนี่แกขอหายใจหน่อยครับ
โอ
โอ้เอาละครับ
้นี่ครับ
ยังมีอีกก๊อกครับยังมีอีกก๊อกครับ ยังมีอีกก๊อกโอ้ยแข้งซ้ายครับเฉียวหน้าไปนิดเดียวครับเอาศอกกลับเจอเข่าซ้ายเข่าขวา
คิดไว้ค่านมลูกค่านมลูก แหมเร่ง เสาโท อีกสักชุดหนึ่ง แม่ไม่เอาซะแล้ว มาเป็นพักๆครับ กองเชียร์ก็รับสารภาพเช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ว่ากรรมการยังไม่ชูมืออย่างเป็นทางการแต่เกมนั้นก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับผลการให้คะแนนของกรรมการอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับกรรมการอรุชารามันทองอู่ให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ด นารินทร์ผ่องหิรันให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดจิรศิลป์ศิละลัสกุลให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ดซึ่งผลการแข่งขันครับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ครับเป็นฝ่ายย้ำชัยอีกครั้งหนึ่งเหนือเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับ